สวัสดีค่ะทุกคนช่อง Make MYDIEW วันนี้จะดิฉันสาวสาว Rocket Punch จ้า ซึ่งการกลับมาครั้งนี้มากับธีมสี Yellow Punch เธอ ตั้งแต่ที่น้องๆเดบิวต์แล้วก็มีการ comeback ต่างๆ สาวสาว Rocket Punch ก็จะมีธีมสีแต่ละครั้งในการ comeback ตั้งแต่เดบิวต์กับ Pink Punch แล้วต่อมาก็จะเป็น Red Punch BLUE_PUNCH แล้วก็มีรอบที่แล้วเป็น RingRing ที่เป็นแบบซิงเกิลอัลบั้มใช่ปะแต่รอบนี้กลับมากับธีมสีเหลืองที่มีความรู้สึกว่าเป็นสีโทนเหลืองดำที่มีความเปรี้ยวแซ่บมากพอภาพ teaser ต่างๆ ก็มีความโตขึ้นอีกแล้ว แล้วรอบนี้น้องโซฮีทำผมยาวนะจ๊ะบอกเลยว่า ผมยาวรอบนี้มีความเปรี้ยวเผ็ดมาก ส่วนคนอื่นก็มีความสวยสะพรั่งอีกแล้วจ้า อย่างยุนคยองอย่างเงี้ย หรือว่าซูยุนอย่างเงี้ยคือแบบสวยมาก ยอนฮีรอบนี้ผมชมพูก็ดีงามเหมือนกันเธอ จูรีก็คือแบบโอ้โหเธอ สาวญี่ปุ่นน่ารักมาก แล้วก็ดายอยรอบนี้ก็คือมีความแบบว่าเพิ่มดีกรีความสวยขึ้นไปอีก และไม่ใช่แค่นั้นฉันดูตอนชั้น teaser MV มีความรู้สึกว่ารอบนี้ สาวๆมาแน่ๆ ในใจฉันรู้สึกว่ามาสานต่อจาก RingRing รอบที่ RingRing ฉันก็คิดว่ามาแน่ๆใช่ปะแต่รอบนี้มาแน่ๆยิ่งกว่าความคาดคะเนของฉันเนี่ยรู้สึกว่าเพลงนี้มีกลิ่นไอความปังแน่ๆ เพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้าเลย เรามาฟังเพลงสาวๆ Rocket Punch กันเถอะมาดูดีกว่าค่ะ มาเลยจ้า สีเหลืองมากมาเลย รอบนี้มาแน่ๆ มาแน่ๆ มีความเรโทรนะเพลงนี้เหมือนสานต่อจากรอบที่แล้วแม้ RingRing ก็มีความเรโทรอ่ามา มาดายอนมาเลยลูก ขอเพิ่มเสียงเลยสนุกแน่ อืม รอบนี้รู้สึกว่าแต่งหน้าแต่งโอ้โซฮีสวยมาก แต่งหน้ารู้สึกว่ารอบนี้สวยมาก เอาดีๆ MV ดูประหยัดงบอีกแล้วจ้า ตอนนี้สวยมาก มาแน่ๆฮุกขนาดนี้มาแล้ว โอ้ยยุนสวยมาก โอ้ คือตอนท่อนตอน teaser รู้สึกว่ามีความหลอนหูมากนี่ก็คือหลอนหูยิ่งกว่าอวยให้สุด Rocket Punch รอบนี้ต้องมาแน่ๆ ชิตาชิตา รู้สึกว่าโซฮีทำผมยาวแล้วหน้าตาดูเปลี่ยนไปเลย ดู look แบบโตขึ้นเลย เออมีเนื้อเรื่องหน่อย เอาจริงๆปะมีความรู้สึกว่าแบบ เอออูริมงบหมดเหรอลูก โอ้ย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  มีความเป็น magic อวกาศ แต่ก็งงว่าการส่องกระจกแล้วเห็นหน้าอีกคนหนึ่งคืออะไร อันนี้ไม่ไม่ get เท่าไหร่ อาจจะมีความหมาย เออ ใครคนนั้นฉันอีกคนนึงเหรอ หรือว่ายังไง โอ้ยพี่ซูสวยมาก และฉันเป็นคนที่ชอบแบบว่าเขาเรียกว่าจังหวะอะไรแบบมีความแบบเรโทรอยู่แล้วอ่ะโอ้ยตัวนี้สวยมาก เหมือนรอบนี้มาสานต่อจริงๆ มาแน่ๆ ติดอย่างเดียวคือ MV คือแบบ ดูแบบว่าไม่ค่อยมีอะไรเลยอ่ะ เอาดีๆ อูลิม อ๋ออ๋อโอเค มี ซี จี หน่อย โอ้ feel เหมือนแปลงร่าง เหมือนแปลงร่าง ปล่อยพลังเลย ปล่อยพลังเลย โอ้ เออ โอ้โห แต่จริงๆป่ะเรารู้สึกว่าธีมโทนสีของ MV อ่ะ สวย มีความเป็นแบบว่าชมพูชมพูอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ทิ้งความเป็นเรโทรแต่อย่างแต่อีกหนึ่งคือเลยป่ะ รู้สึกว่าอุตส่าห์เป็น YELLOW_PUNCH แล้วนึกว่าจะเล่นกับสีเหลืองอะไรเข้ามาหน่อย แต่แบบยอนฮีคือสวยมากผมชมพู จิกตา โอ้ทุกคนแล้วก็ต่อจากเพลง RocketPunch กับเพลง CHIQUITA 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 โอ้ เอาดีป้าฉันถูกใจฉันชอบอะไรแบบนี้นะ แต่ความรู้สึกส่วนตัวที่ดู MV เพลงนี้รู้สึกอย่างแรกคือว่าทำไม MV ถึงประหยัดงบแบบโอ้โห feel เหมือนทุกคนถ่ายในกล่องอะแล้วในกล่องนั้นก็คือแบบมาซูมเข้าซูมออก แค่นั้นจริงๆนะอูลิมเอาจริงๆป้าแอบรู้สึกว่าแบบรอบที่แล้วอะตอนอูลิมทำน้องๆดิปปิ้งกับตอน Golden Child รู้สึกว่าโห เล่นสุดใส่ใหญ่มาก เราก็เลยว่ารอบนี้ตอนดู teaser รู้สึกโอ้มันมีความอวกอวกาศสงสัยที่มีความเป็นแบบจักรวาล universe เดียวกันอะไรประมาณแบบนี้นี่คิดแบบว่าจินตนาการไปไกลมากปรากฏอูลิมหนู หนูจริงๆ คือแบบโอ้ยเธอมันติดลิดคือแบบโอ้ยทำไมทำไมมีประหยัดงบอย่างเงี้ยคือแบบคาดหวังว่าแบบต้องอลังการในงานสร้างแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยผิดหวังกับ MV มากๆแต่สิ่งที่แบก MV ที่สุดที่รู้สึกว่าเห็นและฉายความดีงามที่สุดของการดู MV เพลงนี้คืออะไรปะสาวๆทุกคนของ RocketPunch คือดีมากๆ เต้นสุดอะไรสุดแล้วคือการมา comeback ครั้งนี้ รู้สึกว่าเพลงมันมีความลงตัวมากๆ คือด้วยความที่เราเป็นคนชอบเพลงสไตล์แบบนี้ด้วยใช่ปะพอยิ่งมาฟังอะไรแบบนี้ก็คือแบบมันมีความสุข girly girly มากแล้วดูไปก็คือโยกหัวแล้วก็มีความแบบอยากเต้นตาม เป็น feeling เหมือนแบบสาวๆในธีมแบบ night party มากๆ ถึงจะเป็นปาร์ตี้ออกแนวแบบ เก้าสิบอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือมันก็สนุกอ่ะ แล้วก็มีความรู้สึกว่ามีกลิ่นอายความสานต่อจาก RingRing มากๆ เราก็รู้สึกว่ารอบนี้อยากให้ทุกคนรู้จักสาวๆมากยิ่งขึ้น อยากให้ทุกคนเปิดรับ RocketPunch แล้วก็อยากให้คนเกาหลีเนี่ยโอ้ยแม่กาวแต่ละคนฟัง RocketPunch บ้างเถอะรู้สึกรอบนี้มาดีงามจริงๆนะ รู้สึกว่าถูกใจจริงๆอะค่ะครั้งนี้เพราะฉะนั้นก็ ไม่รู้จะแบบอวยยังไงจริงๆเพราะว่าเท่าที่เราตามเพลง Rocket Punch มารู้สึกว่าแต่ละครั้งที่ comeback เนี้ยก็รู้สึกว่ามีอะไรที่แบบชวนว้าวตลอด ถึงแต่ละธีมเพลงในการ comeback ก็จะเหมือนเป็นการแบบว่าเหมือนวูลิมกำลังชิมลางใหม่ๆ มีแบบว่าแนวทางใหม่ๆให้ Rocket Punch เสมอๆอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่ารอบนี้เหมือนวูลิมเหมือนรู้ว่าสาวๆมาแนวนี้ แล้วรู้สึกว่าเข้ากับสาวๆหรือเปล่าเพราะว่ารอบที่แล้วก็มีความเรโทรรอบนี้ก็มาเรโทรอีก หรือว่าจะยืนพื้นให้สาวๆมาแนวสไตล์แบบ dance retro หรือเปล่า แต่ก็อะไรก็เกิดขึ้นได้จริงก็ต้องรอดูการ comeback ครั้งหน้าอีกว่าจะมาในรูปแบบไหน แต่ไงก็การ comeback ครั้งนี้อยากให้ทุกคนสนับสนุนสาวๆ Rocket Punch กับเพลง CHIQUITA ด้วยเข้า YouTube search เลย CHIQUITA แบบว่าโอ้โหเธอ เพลงดีงามขนาดนี้เพลงส่งขนาดนี้สาวๆออร่าเปล่งประกายขนาดนี้ ต้องฟังแล้วไหมเธอ มาฟังมา support สาวๆ Rocket Punch กับเธอ เพราะฉะนั้นก็คลิปนี้มีแต่การอวยสาวๆ Rocket Punch จริงๆ เพราะว่าทุกอย่างลงตัวดีงามมากๆ ติดอย่างเดียวคือ MV MV คือติดอย่างเดียวคือแบบว่างบน้อยมาก ส่วนอื่นคือดีงามจริงๆเธอ เพราะฉะนั้นก็ฝากสาวๆ Rocket Punch ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยเธอ มา support สาวๆกันเยอะเธอตอนนี้ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามชมช่องเราเธอ แล้วถ้าใครเป็นแฟนคลับ Rocket Punch ยังไงก็คอมเมนต์ด้านล่างมาพูดคุยกันได้ แล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง Make MYDIEW เธอ สวัสดีขอบคุณทุกคนมากค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฝาก Rocket Punch ด้วยนะเธอ
치키타.